โอ้ร้านไอติมคนเต็มเลยดีกว่า ต่อคิว เติมเต็มที่ อี บี เค นะครับใจดีจริง ต่อคิวเลย ดูสิจะอะไรขนาดขนาดไหนเชียว คนซื้อเต็มเลย ได้แล้วจ้าไอติม